เอา คือสิเลิศแท้
ก็เลิศตั่ว
อืมอืม เพราะแม่นละทานก็หินหิน
ถ้าบ่เป็นตาแซ่บถ้าบ่ลาบไก่ใส่มะกอก
สุดยอดเลย
อืม สุดยอดแป้งนัวแม่นบ่
โอ้ยมันโทษนั่น
<coughs>
เฮ้ยมันชุกแล้วนะบวงเอาไปบวง
เอื้อบ้านไปใส่บ่
ไปล้างเส้น
เอาอันนั้นใส่เจ๊ หอมโรยสักหน่อยหนึง
เลยเหรอบ่เฮ้ย
หอมเออ หอมกระเทียมเจียว
หอมกระเทียม
อืม อันนี้ทงหอมนะ
หอมซอยโรยใส่
หอมก็อ้อยแล้วบ่เฮ้ยบ่
ป๊าดโต เออ ลงโลด
มามา อันนี้ในหอมเปาะนะไม่ใช่
สิเอาไปถวายพระแล้ววะ
บ่หอมเปาะ เอาหอมเปาะน้ำ
แซ่บว่าซั้น
หอมเปาะน้ำ
เอามาหน่อยเฮ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
หอมเปาะเฮ้ย
ป๊าด
หอมบัวยุบมาพร้อมกันเลย
ใครได้ใครผัดจะใส่หอมโป๊ะ
หอมเปาะหอมบัวเอาบ่พร้อมกันนั่นแหละ
พี่น้องป้องปายตอนแรกก็เป็นศาลาวัดอยู่ดอก
อืม
พอม้างลงมาเท่านั้นแหละเป็นฟืน
เฮ้ยกันเผื่อได้มักบ่ทันเฮ้ย
อืม
เต่งแล้วไปหาเก็บพระเจ้า
อ้าวคันสิเก็บไว้ก็บ่ได้ใช้ประโยชน์แหล้วเนาะ
พระเจ้าก็สิให้
ก็นี่แหละคือประโยชน์
คันคันมักรถต่างกับว่าบ่แซ่บ
ป๊าดโตเป็นหยังบัดนี้ลุกวุ่นวุ่น
ต้มมื้อหน้ารสหวานนะ รสหวาน บ่ค่ะต้มมื้อนะ
ใส่เส้นลาย
บ่ บ่ บ่ย้านมันดำบ่ อั่น ฝาผนังนี่
เดาเผ็ดได้ไหมเจ้าน่ะเฮ้ย
เอาประทานลงสีมันมันลงสีห้องพืชมันก็หลึกไปเองดอก
เออ <laughs> ย้านว่าได้หยับออกมาอีกหว่างนี้
โอ้ยหมอนี่เขาคอได้หมอนี่เด้อ
เฮ็ดครัวก็บ่ได้ใช้ครัว ใช้อยู่นอกครัว
อืม
มาให้ให้ในเช้าเฮียก่อน
นี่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 
อ๋อ สะโพกอุกอ้าวแท้สู
อืมบูอ่ะไม่ได้
อ้า สู อุกอ้าวแท้ เฮ้ย เอาไฟออกก่อนนะเฮ้ย
ใส่ตัวนั้นเบิร์ดรอมันหมอน
โอ้ย ควันไฟง่ายง่องเลยพี่น้องป้องปาย หม้องมันสิแซ่บ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปลมจะมองนะดำ เอาอารมณ์ออก โอ้ยไปเหยียบตะปูลองตีนอยู่ว่า
มาใกล้อย่ามาใกล้
ไปหาแม่มึงไปเหยียบตะปู มาพี่หาแม่มึงเอาตีนไปห้องตะปูอยู่นั่นน่ะ
มันจะจับกิน
สามก้อ
อ่ายังเฮ้ยช้างก็นะ
กูสิซื้อมาเป็นอยู่บ่เนาะสู สิซื้อมาถูกอยู่บ่เนาะ
ยังสามเกาะ
ผ้าห่อพระ เอ้า ในเมื่อเจ้าภาพเพิ่นแบบเพิ่นหายหั้นเดะ เราก็สิซื้อเอง บ่รู้ว่าราคาเท่าใดเนาะ
นั่นเนาะ
มันก่อเท่าใดบ่ อั่น ผ้านี่ ผ้าห่อพระนะมันก่อเท่าใด
แล้วเขาอันโต้อันนั้นบอก
สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีแดง
บ่แพงหรอกชื่อนะฮะนะฮะ ชื่อไรนะ
<coughs> เจ๊ไลบ่
มันใหญ่สุด
เจ๊ไลหรือเจ๊ไซ
ไปได้เขาเจ้าเคยขาย
อืม
ห้างอันนี้เจ้าพ่อแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวบาเจอนะขายนะ
อยู่ใต้บ่
เรื่อยก็เอาผักไปส่งยังบ่ทันได้ไปเอาเก็บเงินผัก บ้านนี่แหละเราอยากได้เอ็นร้อยแผ่น แต่ห้าก็เห็นให้เราได้ตั้งแต่สิบปลายแผ่นค่ะแต่เนี้ย
กว้างนี่เก้าสิบเซน สูงร้อยหกสิบ
มันการเว่าว่าได้ฮะอันหามึงไปแล้วเขาเจ้าวัดแล้วเขาเจ้าก็เว่าราคา อันเด็ก
เออ ต้มข้าวเปียกพี่น้องเอ๋ย เจ๊สาครนางเป็น อั่น เจ้าภาพ นางซื้อมามื้อวานนี้
นะอันนี้
มึงปรุงเรียบร้อยแม่นบ่น้ำมันนี่ เออ ใส่น้ำหลายหลายบัดนี้แล้ว บัดแล้วไปตักแล้ว
บ่เดี๋ยวเสร็จมันก็เพื่อเสร็จมันอืดมันนะ
ได้แต่เส้น พี่น้องป้องปายท่ากินนำกัน อันนี้เว้าอีหลีเด้อ
ว้าวอันนี้ว้าว
ขาดบ่ขาดนะ
คนเฮ็ดกับข้าวนี่เมื่อยกว่าคนเฮ็ดเวียกใด
โอ้ย
เรื่องสูโอ้ยมันมาเข่าก่อน
โอ้ย
บักนิ้วกับบักลั่นบ่เนาะ
เบิ้งนะกูสิป้อยเขาก่อน
พี่น้องอันนี้
คนเฮ็ดกับข้าวน่ะเมื่อยกว่าคนเฮ็ดเวียกอีก เพื่อสิเตรียมของอยู่ของกิน
โอ้ยพี่น้องแม่น้องตี้
ก็ได้ว่าบักนิ้วกับบักลั่น
เมื่อสมมติว่าเขาก็คามกูเรียกไปเรื่องนั้น
บ่นะอันลาบนี่เขาต้องเอาสองถ้วยติบ่เนาะ
อ่าซิมก่อนนะ เดี๋ยวบางร้านกูย่านที่นั่นยัง
บ่แก่บ่มี สวยเดียวหั่นแหละ
ถ้วยเดียวบ่
จืดจางอยู่เนาะ
อันเมื่อวานนี่เขาเจ้าอันจุอันให้กะอันมีแต่แต่อันตำมักถั่วกับปลาทู
บ่
ปลาทูกับอัน โตครึ่งหนึ่งก็ยังแล้วเนาะพอมีข้าวเปียกหั่นเด้
อันไผสิได้อันลาบไก่นี่นะ
ฮะ
บ้านนะ
นี่แหละไก่นี่
ไก่ไผสนะ
เอาถ้วยมามึงเนี่ย
จักเด้อตัวนี้นะถามอาอาบ่จัก
ไก่อันน่ะ ของแพง
อืม เขาเอาไก่ลงมาไว้
แม่ใหญ่เม่ขึ้นไป
เก๋เต้า
อันนี้พักเอียงเขาซอย
เอา
เต้า
อืมอืม
รวมบอก
พา เต้าพา
เราเสียใส่
ต่อพาบอกกับถวยเนาะ
เออเออเก้า
เขาซอยรวมบ่แม่นบอก
โอ้ยเอ้ยเลี้ยงกับบ่ปานนั่นดอก
มันบ่มีน้ำเพิ่นว่า
เออบ่ทันได้มีน้ำ
กินยังก่อน
อืม
อันนาทีพระละเอ้ยเลี้ยงอยู่แล้วมื้อนี้นะบ่ให้เกี่ยวดอก เจ้าว่า
ทายังเกาะ หรือว่าจะเอาข้าวเปียกไปก่อนบ่แม่นติ
คือบ่มาตั้งพี้เบาะ มันอยู่อยู่ดอกอันนี้นะ
ระวังมันหักคุณหักเด้อ
จ้างฮะ
กูเห็นถั่วใหญ่เลย กูเห็นถั่วใหญ่เลยนี่
ตั้งไปใช้ตั้งลุ่มตั้งตั้งทุ่ง
โอ้ยผู้น่ะ
จักเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่กับแม่จะก่อนปะ
ตั้ง
อุ้ยมันมาตรฐานอยู่บ่อันนี้นะ
ได้ได้ได้
บ่มาตรฐานเด้อคันเล็กนะคือ
นี่ตั้งตั้งมองเล็กมันนี่
นี่ตั้งบอลเล็ก
ของพระเอกข่อยเฮ็ด
คือดังดุบจะบ่
พระเอกเอาไปอันปลูกดอกไม้ พูดน้ำอยู่คู่มือมันดอกติ
เออนั่นแหละ
เออ
เออ
จังว่า
อย่าพอให้อันไอ้บัดนี้เขาว่าพอบ้านว่าเอาให้ขอโทษขอโทษแล้วว่า
อามานะแม่ถ้วยบานี่
แล้วใช้พริกป่นนะ เด้นะบักพริก
พี่ป่นบ่ลายนะ
ผิดบ่ได้หลาย
เอานี่นี่นี่ เอาถ้วยถ้วย
พี่น้องป้องปายประกาศ
นะเอาไปให้เลย
ของครัวขาด
ผู้ใดบ่ได้กินมื้อนี้น่ะเสียใจเด้อ
ของกูนี่
แต่เมื่อ
มื้อวานนี้ก็ต้มข้าวเปียกบ่แม่นบ่
นี่
จักหม้อมื้อวานนี้
หากคนละรสชาติก็คงบ่มีได้
โอ้ย
อ้าว
บ่แม่นว่าอันมะเร็งใหญ่ย่องอยู่ย่องกินอยู่เด้อ
<laughs>
ตัวนี้เป็นลายก็เหมาะแล้วน้ำบ่ค่อยมีมันไปปงลงมาตัวนั้นมันอืด
บอกเขาเจ้ามานะแหม
หม้อหม้อ
เอา
จงไผเลยเนาะ เขาเจ้าก็นั่งอยู่นั่นน่ะแหละเขาก็เอาไปสกโตะไป
เอิ้นเขาเจ้ามาเอา
ไป
เขาเปียก
เอา
ยายให้กระเดาโลด
เขาเปียกเขาเจ้าก็จับเอา
แนวนั้นติ
เออ
โอ้คือถ้วยน้อยที่ตั้งให้เขาเจ้าหลายๆน่ะกัว
โอ้ยหมอตัวที่ใหญ่ๆของได้นี่นะนี่ มามา
เอามาตักมาตักในสายจองนะมาตัก
แต่ในมือเจ้าหดี
ห่วยก็ตักซอยกัน เพื่อตักแล้วมันสิบ่ขึ้นอืดก่อนบ่
ไอ้นั่ง
กระดูกมันมาอยู่ข้างล่างผู้ใด
เอากระดูกไปนำหน่อยเฮ้ย ให้มันได้คู่อันถ้วยเด้อกระดูกนะ
พริกใส่เขาอยู่
อันนี้บ่แม่นของผู้ใหญ่ใจดงใจดีทางใดดอกพี่น้อง ของบ่าวมีเพิ่น
แนวมันแล้ว
ตักพริก
กับแม่น้องเทนซื้อมาเสริมอีกสามโล ข้าวเปียกสิบโลสิบสามโลได้นี่ มื้อนี้นะ
ซอยซอยนะซอยนะ ซอยนะ
มาแต่ทางใดว่าสิมาซอยนี่วะ หือ
เอาผิดเขาตา
อืม เอาฟ้าวตักเด้อมันสิอืดเลยเด้อเอ้ย เอ้ยเพิ่มไปอีกแน่ มันจะสวดถ้วยพู ถ้าหมากแบบสวดสวด
มาพี่มาพี่
เด้อนั่นถ้วย
หล่อเติมเอาบ่ได้บ่
เออเอาหมอไปหล่อเติมเด้อมาเลยเด้อ
เออแล้วก็หิวหม้อไปหล่อเติมเอาสวยมันไปเนาะ
แล้วจะใส่
พอดีสวยพอดีเอา
ข้าวเปียกน้ำล้าง
<coughs>
สิอืดเอาไป
เบิร์ดไปแล้วก็ย่อไปพ่วงพระเจ้ากินนี่
มันจะอืด
ย่อไปแล้วนะพาข่าวกันย่อไปก่อนโลดนี่
ย่อไปย่อไป
ล้างคนบ่ได้อิ่มได้ถ้วยเดียวจะเบิ้ลสอง
มา
เออใช่ย่อ
พี่ย่อไปโลดพี่
กินข้าวปูกินข้าวเปียกเลือกตามใจ ถ้ากินแล้วเดี๋ยวจะย่อ
เอาไปโลดนะให้เขาจะไปนั่งเลี้ยงกินกันนะแล้วกระโตกมาย่อต้มข้าวเปียกนี่ไป สองถ้วยก็จะก็กินบ่เบิดดอกตำมะหุ่งนะอาติเจ้า
ไปก็เอาไปโลด
<laughs> ก็เจ้ากินบ่เบิดดอกตำมะหุ่งนั่น เว้นบ่ตอนนั้นก็เรือมา
คือเรื่องประมาณนี้นะ
ย่อขึ้นไปหายซางพระเจ้าเด้อพาหนึ่ง
บ่วงได้อาใส่เลยดิ
นี่เด้บ่วงนี่
ปูกระเบื้อง
เอาผ้านี่มันสิบ่ได้เอาพริกเด้อ
เออหม้อนั่นน่ะ พี่น้องปองปลายหมอดเอ้าถ้วยไผสู้นี่
ใช่จะมาโปงหมอให้นะเฮ้ย
เฮ้ยดามาคนดูเฮ้ย อืม เฮ้ยตักให้เองนะเด้อใส่ถุงมาเลย นี่จะเอาออกมาให้เด็กเอง
เอา
เด็กสวนเอง มาแม่
ต่อกับของกูเด้อของกูเด้อ
หมอนั่น
มาย่อแม่โซ บอบอจะพาย่อเด้อตักใส่หมอตัวนี้เด้อเอาหมอหน่อยเด้อมาตักเด้อ
โป่งลง
นี่ใครเนาะ ต้มมือแล้วก็ยังแซ่บเวอร์
ฟ้าลูกจะฟ้า
แต่ว่าเขาเจ้าบ่อยากซับบ่จักมื้อนี้มื้อวานนี่ก็กินไปเลย
บ่อยากก็บ่เป็นหยัง
ข้าวเปียกนี่แหละ
ห่อเมื่อไปเมื่อมัน
แต่มันหน่อย
เออบ่ได้อึดดอก
ย่านเขาย่านว่าเขาเจ้าเบื่อกินอยู่คู่มือโอ้ย ข้าวเปียกอยู่คู่มือว่าสิว่า นี่นี่ถ้วยสีเขียวนี่เฮ้ยกูต้องการใหญ่ๆเฮ้ย นั่นถ้วยสีเขียวนะตักบึ้มบึ้มสะโลด ตอนนี้ว่าสีเหลืองน่ะ ข่าบ่
ขิง
นี่นะสิอัน สอดไปลูก ซองมัน ไป ไป พอได้ไป ไปต้มให้อีทอมกิน
เอาไปโลดย่อไปโลด
อ้าว
เขาก็เอาไปโลด
ต้มท่อมหั้นนะมันกินน่ะ
บ่ได้เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าอัน
อืม ซุมื้อนี้ยังกินคุมื้อ
โอ้ยเมื่อคืนนี่มานะบ่นี่หมายแม่อยากให้ติแม่เฒ่าอยู่ผู้เดียว
โห อ้าว
มาแต่ปักสอกันมาแหว่เลย
กูบ่ยอเด้อ เดี๋ยวกล้ามเนื้อกูสิแตก กล้ามเนื้อกูแตกมากูแล่นซอดแก่งกอกพู้นใด
อืม
โอ้ยพาสิมาย่อหมอลงให้เฮา
สวยไง
โอ้ยหั่นน่ะ พอบักวินเด้
มาอีกนะแม่ชาวเสือน่ะ
พอบักวินนั่นน่ะ
พอบักวินผู้เดียวนี่มันบ่ได้เด้อเฮ้ย
สาธุ
ยังบ่ได้เด้อหมอใหญ่กระโดด
เอายังบ่ได้โป่งอยู่
ชาวเสิร์ฟเอื้อยไปเสิร์ฟ
โอ้ยน้ำมันสิเบิด
เนี่ยนะมันอันนั้นจะมัน
มึงดู สุดท้ายไปหายายคาเคไปยอ
มานั่งอยู่เด้อ
อืม
นั่งอยู่เด้อได้กินแล้วนั่งอยู่เด้อ
ยายกับพ่อพังนี่มาตบใส่ด้วยค่ะ
<laughs> คาเค
มาพี่นะเอื้อยมาให้อาพี่นะ
อีเอื้อยมึงมาหาอาพี่ โอ้ยน้ำเบิดแล้วท่านผู้ชมเหลือแต่ตอนบัดนี้ แซ่บอยู่ว่าอีหลีเฮาซีมแหน่ เอื้อยตักน้ำมาดูเฮาสิซีม ซีมแล้วเฮาจั่งสิคอมเมนต์นี่
มอนเสียแก่น้อยหนึ่งมอนนะ
ต่างไม่ใส่ สองสอง
อ่อนตัวนั้น
น้องเฮาบ่กินเด้ออันเด้อเด้อ
บ่
เฮายังบ่ทันอยากกิน
สองแต่ว่าคือว่ามีแต่ผู้ว่านั่นว่าซั่น เราบอก
บ่นะ
อืม ข้าตะโพนี้ คือว่าสร้างอยู่เทิงคือว่าแล้วว่า
สะคอนสะคอน หยุดซะก่อนตักใส่กันเพราะว่ามันเข้มข้นเกิน นั่นน่ะนะ
จับเราพอดีพี่พอมันจะแก่หน่อยหนึง
มันแก่แล้วเด้อนี่ เอามาปนเอามาปน
เออตัวนั้นนะอ่อนเออไปเทรวมตัวนั้นแล้วก็จังมาตัก
แบบว่ามันนัวแก่รสดีตัวนี้นะ ตักมาปนเฮ้ยตักมาปน
จำ ตักโพดให้พูดยังก็เทหมอใหญ่นะตักคือหมอใหญ่นะมา
จัดไป
โอ้ มันกล้าขวมหัวกูอีกมึงเด้อ
พี่น้องป้องปลายยังบ่ได้ลงโต เอาไปบัวลงหม้อใหญ่
แล้วก็ตักใส่หม้อเนาะแต่อาหารเสิร์ฟเนาะบัดนี้
เทลงหมดไง อ่า
เพราะมันเข้มข้นแฮง
อ่ามันลงก้นเลยเด้
มันอยากอืม สำหรับเฮานะโอเคเฮานะ เฮาชอบนัวแก่อยู่แล้ว
เนื้อแก่บ่
นัวแก่อันรสดี บ่แม่นนัวแก่เกลือดอก <laughs>
คนที่เขาเจ้ากินแกงเขาเจ้าก็ทำ
อ่ามันสิ
โอ้ย
พอดี
อืด
เอื่อยน่ะพอดี
เอาเฮาน่ะพอดีเฮา
มาถึงไปมันนะ
บัดมันเย็นน่ะเอื้อย มันสิกลายเป็นเค็มรสดีเลยนะ
บ่นอนทำซักทันพ่อบ่ลูก พอแล้วทั้งเทิง
ย่างตี
ล้างพูดหมอใน
นี่นี่เอาไปยาย
เยอะว่ะ
นี่ใส่หมกหมงเดียวเดี๋ยวบอกผูกันกินเด้อข้าวละสามถุง
เอายังเปียก
ตัวได้บ่ถั่วตัวได้ถั่วจอย
แต่มันเอาแจวแต่บักน้ำแหละ
ถามถนอนบุทั้งเทิงมันกูเลยบ่บ่ได้กูได้ทั้งเทิง
ข้าวเปียกเด้ข้าวเปียกเด้
ตักอันนั้นโน้นเด้อยองนี่
ใส่อะไรบ่วงเด้น้องนิ่มเอาเจ้าใส่อยู่
ข้าวเปียกบ่
เปียกก็ตั้งใส่โต๊ะยายๆไว้
ตักข้าวเปียกซื่อๆก็ไปเลย
โอ้ลาบไก่ขึ้นเยอะเยอะ
ไปน้ำเคี่ยวมาหน่อยมาแต่ตัดมันซ้ำดอกผีบ่ได้กินเนาะข้าวเปียก
เอาสมพักคือแพงเรียนเฮีย
สมพักก็เป็นอาศัยผ้าขาวผ้าบา
ตักแล้ว
ย่อไปเบิดเลยเดี๋ยวเจ๊ให้เขาเอาไปน้ำล้างก็ได้
ใส่นี่กัน
สมพัก
เล็กน้อยน่ะ
เอ้ย
นั่งให้เขานั่ง
เอ้ยเอ้ยเอาพ่อลงเลย
สอนกันบ่มีเอาไปสอนรถบอก
ติบเข่าเด้อเข่าเด้ออันอุ้มเข่านั่นนี่จอยเข่าไปหาช่างนั่น
เบิดแล้วเขาน่ะ
พูด
พูดเขาอยู่พูด
มีเบิร์ด
อ่าเขาเบิด
จกเอาโลด
โอ้ยเขาให้เรียนคิวอยู่เรียนคิวลูกเรียนคิว
มาเล็กน้อยนะมา
นัวค่ะ
อืมหานี่ออกมาเลย
ตัวบ่
เห็ดยังก่อนเนี่ยนะ
ใส่
อุ้มอุ้มเอาเอานี่ไปยายใส่น้ำล้างอุ้ม
เป็นนัวโลเลย
ยายใส่ผ้าขาวตัวนี้บ่ทันใส่สมพักใส่ผ้าเด้อเดี๋ยวไปใส่ผ้าแล้วท้องสวยได้
พ่อข้างๆพ่อแล้ว
ข้าวเปียกได้สะดุด
มาให้เด็กน้อยบาทมาใจ
พอแล้วบอก
อืมข้าวเปียกเรือปานนี้เฮ็ดจังไดเนาะ
เหลือกินจังหวะอิ่ม
<laughs> บ่เหลือก็บ่ทนแล้วเนาะสิบสามโล
แม่น
สองหมอบักใหญ่
อืม
พ่อแล้วพ่อ
สองหมอไงหนึ่ง
เดี๋ยวของไผ่
ให้เด็กน้อยกินก่อนเนาะเฮ้ยเจอผู้ชายแพ้น่ะ
บวกน้ำปลาเม่น้ำเด้อเด้
สาครตั้งให้พิเศษนะเพิ่นมาเอาแล้วนี่
พี่นั่ง
เออเผ็ดบ่
พิเศษ
อายาแล้วสวย
ตัวใหญ่ค่ะพ่อบ้าน
เอายกหม้อใหญ่นะขึ้นมา
โยกจะนะเขาบอกยังบอกท่านว่างตักใส่ธงอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้
ตัก
อืม
ให้เลขาก่อน
เขายังบอกว่างตักใส่ธงอยู่
แก้ว
แม่นยังบัดนี้คนขึ้นหลายแท้ หึ แม่นยังบัดนี้
ไปยกมาเลย
อืมได้กินกันถั่วหนาเลย เด็กหน่อยผู้ใหญ่ ได้กินมาคู่คู่คู่คน
เอาเอาบอลน่ะเด้อเอาบอลค้างเล็กเด้อ
ลวกหน้าแข็งได้ ลวกหน้าแข็งเด้อ
มาเสียหายนี่
อ่ะคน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 ทั้งลุ่มขึ้นมา
มดมดตักกับมดตักผักหอม
ใส่ผักหอม
ใส่
ขนุน
สิบสามกิโลบริงานเลยพี่น้องเลยกัน
อันนี้เอาขนุน
อันนั้นด้วยอันนี้ใช่
เอามันแซ่บเลย
ปูเรื่อยสมพัก
ถามขึ้น
ทางทางหลุมนี้
ทางไหน ต้องให้อุ้มเอาไปเหรอ
จักสีใส่ไปเนาะไปเบิ่ง
จัก
บ่นั่ง
ข้าวเปียกเลยก็ได้กล้วยก็ได้นี่
เอาน้ำใส่ละลายให้เราเนี่ย
บ่โพ
เออเราเราจะแค่เรากินแต่ตอน
โอ้ยเอาให้ดองให้เด้อเฮ้ย
เล่นน้ำบ่เล่นตอน
โอ้
ย่างเลย
ไป
ดองมาหมักหน้าไหน
ลุกลุก
น้ำใส่แล้ว
เปียกบ่
อร่อยหอม
เอาตอนนี้
อืม
บ่พ่อก็มาเอาไหมเฮ้ยเนาะ
ตักเป็นผ้าให้เขานี่นะนี่นี่นี่ในหลุมเลย
ป้าตัวกระดูกแน่นๆป้าตัว
ไปได้
กระดูกแน่นๆ อยู่ก้น
มึงย่อหอใส่เลยอ้วน
นัวแล้วนะ
โอ้
ใส่โลด
น้อยไอ้เบิ่งดูเขาน้ำสามปลาขู่อยู่บ่เพิ่นสิว่า ฮะ
เอาบัวให้
ก็ได้กินนี่ยังได้ได้แต่หอมครับ
เนาะมาจากทางระบาดนี่หืม